วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอยนะครับสำหรับวิธีการต่อใช้งานก็ง่ายๆนะครับ แหล่งจ่ายนะครับ ผมจะใช้ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ครับเป็นแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ตัวโหลดนะครับ ผมจะใช้หลอดไฟเป็นการทดลองนะครับ สายสีน้ำตาลครับเป็นขั้วบวกจากแบตเตอรี่นะครับ สายสีฟ้านะครับเป็นขั้วลบจากแบตเตอรี่นะครับ ผมจะเอาสายสีฟ้านะครับ เป็นขั้วลบนะครับ เข้ามาหาหลอดไฟโดยตรงนะครับ แล้วก็ฝั่งขาบวกครับ ผมจะมาผ่านสวิตช์ลูกลอยนะครับ สำหรับสวิตช์ลูกลอยนะครับจะมีสายสามเส้นครับ สายสีน้ำตาลครับ สายสีดำแล้วก็สายสีฟ้านะครับ หากเราต้องการจะดูดน้ำใส่ถังนะครับ ให้เราใช้นะครับ สายสีดำกับสายสีฟ้านะครับ หากเราต้องการจะดูดน้ำออกจากถังนะครับ ให้เราใช้นะครับ สายสีน้ำตาลกับสายสีดำนะครับ เราจะใช้สายสีดำเป็นหลักนะครับ ผมก็จะเอาสายสีดำนะครับ เข้าไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ครับ เอาสายสีดำนะครับ ไปต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ครับ แล้วก็สายสีฟ้านี่ครับ นะครับ สายสีฟ้านะครับ เข้าที่ขั้วบวกของโหลดนะครับ อันนี้คือดูดน้ำใส่ถังนะครับนะครับ ครับ ดูที่สวิตช์ลูกลอยนะครับ หากน้ำหมดนะครับ ตัวปั๊มจะติดนะครับ หากน้ำเต็มครับ ปั๊มจะดับนะครับ น้ำหมด ปั๊มติดนะครับ น้ำเต็ม ปั๊มดับนะครับ แล้วถ้าหากเราต้องการจะดูดน้ำออกจากถังนะครับก็ให้เราสลับสายนะครับนี่นะครับ ให้เราสายสีน้ำตาลเข้านะครับ ครับ ครับ ตัวหลอดไฟก็จะติดนะครับ พอน้ำหมดนะครับ ตัวปั๊มจะตัดการทำงานนะครับ น้ำเต็มถังนะครับ ปั๊มติดนะครับ ครับ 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 การต่อใช้งานก็ง่ายนะครับ สายดำสายสีดำกับสายสีฟ้านะครับ ดูดน้ำเข้าถังนะครับ สายสีดำกับสายสีน้ำตาลนะครับ ดูดน้ำออกจากถังนะครับ หากพี่ๆติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ